เวลา 8:30 น.ในเช้าของวันที่ 18 ตุลาคม 2568 ณ ห้องรับรองหน้าเรือนหลวงปู่แบนจันทสโร วัดผู้น้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี พระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 3 เมตตาเดินทางมาประชุม หารือสรุปงานโครงการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 โดยมีพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 ประธานอำนวยการโครงการสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 ท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 ประธานดำเนินงานสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 พร้อมด้วยคณะกรรมการและทีมงานดำเนินการเข้าร่วมประชุมปรึกษาสรุปแนวทางการจัดทำรูปเล่มรายงานโครงการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 ประกอบด้วยลพบุรี สิงห์บุรี ชัยนาท และอุทัยธานี ที่ได้ดำเนินการมาโดยตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมาได้ดำเนินการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์ไปแล้วจำนวน 92 หลัง เพื่อรายงานผลงานให้มหาเถรสมาคมได้ทราบต่อไป ในการนี้พระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 ยังได้เมตตาเยี่ยมชมอุทยานบูรพาจารย์ ซึ่งกำลังจัดเตรียมงานจุลกฐิน พร้อมฉลองสมโภชรูปเคารพหลวงปู่แบนจันทสโรที่จัดสร้างด้วยความศรัทธาความกตัญญูต่อครูบูรพาจารย์ของชาวเศรษฐีเรือทอง โดยมีท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 เจ้าอาวาสวัดผู้น้อยเป็นประธานในการจัดสร้าง
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ
จากนั้นเวลา 13:15 น.ในบ่ายวันเดียวกัน พระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 เมตตาเดินทางไปเป็นประธานมอบปัจจัยจำนวน 100,000 บาทให้ผู้ประสบอัคคีภัยณบ้านเลขที่ 169/5 ถนนคันคลองชลประทาน ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโดยมีนางชลอบุญสินเป็นเจ้าของบ้านผู้ประสบอัคคีภัย เหตุเพลิงไหม้บ้านในครั้งนี้เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร และด้วยเป็นบ้านไม้จึงเป็นเชื้อเพลิงให้ไฟลุกไหม้ได้อย่างรวดเร็ว ประกอบกับบริเวณบ้านของนางชลอเป็นสถานที่คับแคบ เป็นเหตุให้รถดับเพลิงไม่สามารถเข้าไปสกัดไฟไว้ได้ทัน ไฟจึงลุกรามไหม้บ้านอย่างรวดเร็ว วอดไปทั้งหลัง และด้วยนางชลอบุญซินเป็นสมาชิกกองทุนสัจจะบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีในโครงการ100ร้อยดวงใจ ในการนี้ท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีมอบหมายให้พระครูภัทรปัญญาวุฒิที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีรองประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีพระครูประสิทธิ์ศาสนาการรองเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่เลขานุการประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีปฏิบัติหน้าที่แทนเพื่อนำปัจจัย 100,000 บาทมอบให้นางชลอบุญซินการมอบปัจจัยในครั้งนี้พระธรรมวชิรสุนทรเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีนำคณะสงฆ์อำเภอเมืองลพบุรีเข้าร่วมมอบปัจจัยโดยมีพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 เป็นประธานมอบปัจจัยพร้อมข้าวสารอาหารแห้งให้ครอบครัวนางชลอบุญซินพร้อมกล่าวให้กำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป
เจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัด ได้เมตตา นำสิ่งของและปัจจัยมามอบให้โยม ก็ขอให้โยมมีกำลังใจเข้มแข็งต่อสู้นะ มันผ่านไปแล้วไม่เป็นไรไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นน้ำใจของคณะสงฆ์ ที่ห่วงใยญาติโยมอยู่ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยอุทกภัยวาตภัย แต่บางทีมันก็ เหนือการถ้ากี่ไร่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
สองงาน
สองงาน แล้วจะทำยังไงจะขึ้นมาใหม่ก็ไม่เป็นไรช่วยกันแก้ไข นะ อายุเย็นเป็นสุขปราศจากความเดือดร้อนนอนทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ประมาณ6:40ไม่รู้เหมือนกันมันไหม้จากข้างบนเราไม่ได้อยู่ข้างบนค่ะหนูอยู่ข้างล่างพอไปดูอีกทีมันขึ้นแล้วไฟอะ
มันไหม้ข้างบนอ๋อ
เราก็ไม่รู้
อืม ดำหมดไม่เหลือเลย
หมดเกลี้ยงหมดทุกอย่าง
เดี๋ยววันเนี้ย
ได้มาตัวคนเดียวก็
แต่เข้าโครงการไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วกับการที่ได้เป็นสมาชิกวันนี้คณะสงฆ์จะลงมาช่วยแล้วมีความรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจอะค่ะก็เราก็ไม่คิดว่าจะมาเข้าถึงตัวเราเราก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเราก็ว่า
อืม เนาะ
เอาไว้ช่วยพระสงฆ์เกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ย
เกิดอะไรต่างๆก็
เกิดอะไรต่างๆที่ว่าเกิดไฟอะไรจะได้ช่วยพระสงฆ์ได้เราก็ไม่ได้คิดว่าจะมาช่วยเราเอง
อืม ค่ะ แล้วมีอะไรอยากจะบอกพูดถึงโครงการนี้ไหมคะ
ค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะ มีอย่างเงี้ยก็ดีค่ะ มันก็ไม่ได้เยอะ ปีหนึ่งก็ไม่ได้มาก ก็เรายังพอเจียดไปทำได้
ค่ะ
ค่ะ
อืมนะคะ
ยังพอกำลังเรายังไหว ถ้ามากกว่านั้นเราก็ไม่ไหว
<chuckles>
แต่ทีนี้เรายังกำลังไหวแค่นี้ก็โอเค
ค่ะ เนาะปีละ100เนาะค่ะ
จ้ะ ปีละ100เราก็โอเค เพราะว่าที่ทำเนี่ยก็สนิทกับอาจารย์ด้วยอะไรด้วย
<chuckles>
ก็เลยเราก็ก็มาทำตรงนี้ตั้ง40 ปีแล้วทำบุญอยู่ตรงพระท่านบอกก็เลยโอเค
<chuckles>
ก็เลย
นะ
มีอะไรก็ช่วยทำตลอด
ค่ะเหมือนบอกบุญเราอะแหละเนาะค่ะวันนี้บุญช่วยแล้วนะคะ <chuckles> คณะสงฆ์ก็ช่วยแล้วค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะค่ะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน
ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ
จากใครหนอ ขอเป็นทาน
ให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก